ต่อมานะคะเราก็จะมาแนะนำฟังก์ชันนะคะ Full Duplex Call Half Duplex Call นะคะ วิธีการใช้งานนะคะก็สามารถกดไปที่หนึ่งนะคะเมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่คำว่ากลุ่มนะคะ แล้วเราสามารถเลือกกลุ่มได้เลยว่าเราจะโทรหาใครให้เราเลือกกลุ่มก่อน กดที่กดโอเคตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่างสมมติว่าเอิญจะโทรหาคนที่ชื่อไอตรงนี้นะคะ เอิญก็สามารถกดตรงนี้เลือกตรงนี้แล้วก็กดคำว่ารายละเอียดตรงนี้โอเคได้เลย จากนั้นนะคะมันก็จะมีโหมดมาให้เลือกนะคะว่าจะเป็น half duplex call หรือว่า full duplex call นะคะ หากเราต้องการกดโทรนะคะเราก็สามารถกดคำว่าตกลงได้เลย อันนี้นะคะเอิญต้องการโทรแบบ full duplex call นะคะ เอิญก็กดตกลงไปเลยนะคะ นี่ จากนั้นนะคะเราก็กดรับสายค่ะทุกคน อ่ะ test หนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหล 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 แบบ full duplex call แบบนี้ค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะก็จะเป็นการโทรแบบว่าตัวต่อตัวนะคะ แล้วก็ในโหมดนี้นะคะก็จะเพิ่มในส่วนของการติดดาวได้ด้วยนะคะทุกคน ตั้งชื่นชอบเพื่อหารายชื่อได้ง่ายๆ อย่างในกลุ่มนี้มีหลายคนมากเลยใช่ไหม แต่ว่าอย่างเอิญก็จะมีคนหนึ่งที่เอิญคุยด้วยบ่อยๆนะ เอิญก็จะตั้งชื่นชอบเขาไว้อ่ะก็เข้าก็สามารถเลือกคนนี้อ่ะเลือกคนนี้ก่อนนะคะ กดรายละเอียดค่ะ กดโอเคตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่าชื่นชอบแล้วกดเปิดได้เลยอ่ะอ่ะเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะเอิญกดคนพิงกี้ตรงนี้เป็นที่ชื่นชอบใช่ไหมคะ แล้วครั้งต่อไปในการโทรเนี่ย เราสามารถเข้ามาที่เมนูตรงนี้นะคะ แล้วเข้าไปที่รายการโปรดตรงนี้นะคะ กดตกลง แล้วคนที่เรากดรายชื่อชื่นชอบเมื่อสักครู่ก็จะมาอยู่ตรงที่รายการโปรดตรงนี้เพื่อโทรหาได้ง่าย ๆนะคะทุก